ชร คุณวิจิตร อารยพิศิษฐ์นั่นเองนะคะว่าอนาคตของตลาดหุ้นไทยในเจนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะเดี๋ยวเราไปเจอเขานะคะทางด้านฝั่งบริษัทหลักทรัพย์ Liberator สวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับอือฮึ
เมื่อสักครู่พี่คุยกับคุณกวีนะคะก็ค้นหาสิ่งที่ดีสิ่งที่น่าสนใจของประเทศไทยนะคะมันมีแต่มันจะมีค่าหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะคุณเพชร
ครับอือฮึ
ในแบบของคุณเพชรเองมันมีอะไรไหมฮะประเทศไทยของเรา
ประเทศไทยจริงๆโอ้ประเทศไทยมีหลายๆอย่างที่ดีครับอืม
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือ
คุณเพชรมองอะไรค่ะเชิญค่ะ
อันนี้เอาเข้าตลาดหุ้นหรือครับหรือเอาภาพรวม
ภาพรวมหนึ่งเรื่องแล้วก็ตลาดหุ้นหนึ่งเรื่อง
ๆโอเคโอเค โอเคภาพรวมก็ผมว่าคนไทยน่ารักครับคนไทยใจดีครับในเนี้ยภาพรวมของโมเมนตัมประเทศไทยภาพใหญ่อะมันก็จะดูดีขึ้นส่วน resource ต่างๆอย่างที่เราเห็นกันอะ อาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวนะครับความสามารถของคนก็ค่อนข้างสูงในหลายๆแง่มุมเนอะภาคแรงงานภาคท่องเที่ยวแล้วก็ฝั่งของตัวภาคการแพทย์อะไรต่างๆผมว่ามันค่อนข้างครบอะตอบโจทย์แล้วก็ตำแหน่งของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีในเชิงของตัวโลจิสติกนะครับก็ถือว่ามีทั้ง resource แล้วก็มีฝั่งของตัวโลจิสติกที่ดีในเนี้ยภาพรวมผมว่าถ้าเกิด พัฒนา ไปในเชิงบวกอะนะครับช่วยเหลือกันทุกอย่างเนี่ยก็เชื่อว่าโมเมนตัมของตัวไทยแลนด์เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับส่วนดึงกลับเข้ามาที่ตลาดหุ้นเนี่ยตอนนี้คือฝั่งของตัวบ้านเราก็โมเมนตัมผมว่าดีขึ้นนะครับจากเดิมที่ ขาลงก็คือไม่ตอบรับเชิงบวกเลยนะครับก็ลงอย่างเดียวหาข่าวละร้ายมาใส่ไปเรื่อยแต่โมเมนตัมโซนเนี่ยผมว่าตลาดคนเริ่มจะมีความคาดหวังมากขึ้นนะครับมุมมองก็จากที่ bear ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเริ่มมีจังหวะที่แบบหาโอกาสพยายามหาโอกาสในเทรนด์ของตลาดที่ขา rebound ขึ้นมาในขานี้นะครับก็ ทิศทางผมว่าแม้ว่าตัวเทรนด์กำไรอ่ะอาจจะวิ่งตามไม่ค่อยทันแต่ทิศทางโมเมนตัมมันเปลี่ยนแล้วในเนี้ยภาวะของความแย่ๆผมว่ามันจะไม่ค่อยเกิดมากแล้วก็ sentiment มันจะกลายเป็นว่าค่อยๆฟื้นนะครับก็ดึงขึ้นมาขานี้อาจจะดึงขึ้นมาเร็วนะครับจากโซน 1,050 มาพักแถวๆ 1,100 แล้วก็แรลลี่มาประมาณ 1,230 นะครับตรงนี้ก็อาจจะติดแนวต้านระยะสั้นอย่างที่เราเห็นกันก็จะมีเส้น200วันอยู่กองแถวๆนี้แหละ ยังไม่เกิน 1,240 นะครับก็อาจจะมีแนวต้านสั้นๆบ้างแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกว่ามุมมองมันเริ่มเปลี่ยนมากขึ้นนะผมว่าคนน่าจะกลับมามองตลาดหุ้นไทยมากขึ้นก็กลายเป็นว่าใช้จังหวะรอย่อครับถ้าเกิดคนมีของอยู่แล้วอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับยินดีด้วยแล้วก็ภาพรวมของการแรลลี่ต่อผมเชื่อว่ามันไปต่อเพียงแต่ว่าขึ้นมาเร็วก็อาจจะพักนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดคนไม่มีของเนี่ยขาพักขาเนี่ยก็คงต้องกล้าซื้อมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้หน้าหุ้นก็แน่นอนทุกๆรอบในการปรับขึ้นเนี่ยก็จะเอาหน้าหุ้นใหญ่ขึ้นมาก่อนนะครับหน้าหุ้นใหญ่ก็จะมีเม็ดเงินของรอบนี้คือ ต่างชาติเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเป็นซีรีส์กระแสเงินทุนไหลเข้าเลยนะครับนักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ยก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นผมว่าก็จะเป็น net buy กลับขึ้นมาแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยฝั่งตัวนักลงทุนรายย่อยต้องบอกว่ามีทั้งคนเก่งและไม่เก่งเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าภาพรวมมันอาจจะไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันเพียงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมว่าก็จะมีสัญญาณที่มุมมองเชิงบวกกลับขึ้นมา มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ทิศทางผมว่าหน้าหุ้นไซส์ใหญ่เริ่มเห็นจังหวะมาเรื่อยๆยกตัวอย่างนะครับอิเล็กทรอนิกส์นำมาเนอะเดลต้าตอนนี้ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้เดลต้าแล้ว เห็นหน้าหุ้นอื่นๆเข้ามาช่วยดึง index ได้พลังงานเข้ามาช่วยเพิ่มนะครับไฟฟ้าก็ช่วยบ้างนะครับสัญญาณที่ยังไม่ค่อยมาเนี่ยคือพวกแบบ ค้าปลีกผมว่าค้าปลีกก็อาจจะเทรนกำไรไม่ค่อยดีแหละนะครับก็อาจจะอยู่โซนล่างแต่ท้ายสุดถ้าเกิดจะไปต่อก็อาจจะต้องใช้ค้าปลีกขึ้นมาช่วยด้วยนะครับโรงพยาบาลเริ่มมีโมเมนตัมที่กลับมาบวกมากขึ้นนะครับไฟแนนซ์ก็ยังอยู่กองโซนล่างกลุ่ม แบงก์ report ออกมาหมดแล้วกำไรก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพียงแต่ว่าไส้ในนิดหน่อยในเรื่องของตัว NPL แต่ ด้วย valuation แล้วก็ด้วยปันผลที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็ยังยืนช่วยตลาดได้อยู่เหมือนกันเป็นภาพของการเก็งกำไรเนี่ยเราเริ่มเห็นจังหวะของ sector ใหญ่อะขึ้นมาช่วยหมุนได้ดีเลยเนี่ยภาพรวมผมว่า ขาตอนนี้ยังเป็นขาของ sector ใหญ่อยู่นะครับยังเชื่อว่าเม็ดเงินต้องช่วยอัดในขานี้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวพอขึ้นไปในโซนใกล้ๆ 1,300 อ่ะผมว่าตรงนั้น index จะเริ่มไม่ได้ถูกแล้วเริ่มตึงคราวนี้จะใช้ตัวที่ไม่ใช่ index ไม่ใช่ตัวที่ทำ index แล้วก็จะถอยลงมาเป็นตัวหน้าหุ้นไซส์ขนาด mid small เพิ่มขึ้นจะเห็นว่าจังหวะการเก็งกำไรแบบหน้าหุ้นพวกนั้นไม่ได้ช่วยเหลือตัว index ในการขับเคลื่อนแต่ช่วยในเรื่องของตัวการเก็งกำไรนะครับ performance ของตัวพอร์ตพวกเราอะถ้าเกิดกลับมาจับจังหวะได้ดีๆอะผมว่าก็ขานี้น่าจะพอที่จะทำกำไรขา rebound ขาขึ้นกลับมาเนี่ยได้อยู่ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ได้ได้แล้วก็คุณเพชรจะแนะนำหุ้นแบบไหนตัวไหนค่ะ
ถ้าเกิดในช็อตตอนโซนเนี้ยผมว่าทิศทางตอนนี้ถ้าเกิดดูฝั่งของตัวธุรกิจเนี่ย ที่ยัง valuation ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ rally ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ยังมีโมเมนตัมไปต่อเนี่ยอย่างเช่นยกอย่างปูนใหญ่บริษัทลูกเนี่ย SCGP ออกมาดีนะครับSCGD เนี่ยก็ออกมาดีนะครับทั้งคู่เลยดีกว่าคาดหมดนะครับในเนี่ยวันนี้ก็คาดหวังในฝั่งตัวปูนใหญ่เนี่ยฝั่งของตัว QRQ จะ growth ขึ้นมานะครับจากโซนปี Q ที่แล้วเนี่ยประมาณสักพันล้านรอบเนี่ยน่าจะขึ้นมาประมาณสัก 2,000 กว่าล้านนะครับเยียนเยียจะเป็นภาพของ drop จากฐานที่อาจจะสูงก่อนหน้านั้นเลยเนี่ยภาพรวมว่าอย่างปูนใหญ่ตอนนี้เทรดประมาณสัก PBV ประมาณ 0.6 0. ยังไม่ถึง 0.7 เท่าของ book value เลยเนี่ยภาพรวมก็ยังต่ำ book อยู่นะครับแล้วก็จ่ายปันผลแล้วก็ performance เนี่ยค่อนข้างดีเนี่ยหน้าหุ้นแบบเนี้ยจะเป็นหน้าหุ้นไซส์ใหญ่ที่ยังมี room ในการ ม้วนกลับขึ้นมาเก็งได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดคน จะดูแถว2เนี่ยเมื่อกี้ไล่เรียงแล้วคือกลุ่มพวกไฟฟ้า Finance หรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยผมว่ากลุ่มนี้เป็นแถว2ของหน้าหุ้นไซส์ใหญ่ไฟฟ้าก็ยังมองจังหวะของการย่อผมว่าสะสมได้2ตัวที่กำไรดีก็คือ GPSC แล้วก็ GULF นะครับแล้วก็Finance เนี่ยอาจจะรอย่อขาเนี่ยรอดูในฝั่งของตัวพวก Finance ตัวใหญ่ๆก่อนนะครับเช่น ตัวของสวัสด์ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ตัวของโรงพยาบาลเนี่ยผมว่าได้ทั้งคู่เลย BDMS แล้วก็ BH โดยเฉพาะอย่างยิ่ง BH เนี่ยแม้ว่าเทรนด์กำไร quarter 2อาจจะไม่ได้ดีแล้วก็ทั้งปีนี้อาจจะเป็นภาพของการ drop เนี่ยเพียงแต่ว่าราคาหุ้นผมว่า ลงมาลึกเกินอ่ะบวกลบ150บาทแถวๆนี้เป็นภาพของการค่อยๆแบ่งไม้ตั้งรับนะครับ ผมว่า BH ก็เป็นตัวหนึ่งที่ลงทุนระยะกลางยาวอ่ะ ราคานี้ไม่แพ้นะครับ ประมาณนี้ครับ
BS บำรุงราษฎร์ใช่ไหมคะ
ใช่บำรุงราษฎร์ครับ
อืม อืม ก็เป็นจังหวะย่อใช่ไหมฮะทั้งที่คุณหรือว่ายังไงฮะจังหวะซื้อ
ใช่ใช่คือต้องบอกก่อนว่าถ้าอย่างยกตัวอย่างบำรุงราษฎร์เนี่ย quarter 2เนี่ยน่าจะปรับตัวลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับแล้วก็ report ของตัวบำรุงราษฎร์น่าจะออกกันใน week เนี่ยนะครับในเนี้ยภาพรวมก็คืออาจจะรอจังหวะย่อหรืออีกขาหนึ่งคือรอให้งบออกก่อนก็เป็นภาพของการซื้อเพื่อรอลุ้นในช่วงของครึ่งหลังที่น่าจะค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมา quarter 2ไม่ได้เด่นนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนในเนี้ยภาพรวมก็ จังหวะย่อๆเนี่ยตั้งรับได้แล้วก็ถือลงทุนหน้าหุ้นตัวเนี้ยผมว่าน่าถือลงทุนนิดนึงเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเรื่องการแพทย์ของบ้านเราก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วแล้วก็ในเชิงของตัวบำรุงราษฎร์ก็มีหมอที่ค่อนข้างคุณหมอที่ค่อนข้างเก่งมากๆอยู่แล้วในเนี้ย ในเรื่องของตัวฝีมือเชื่อได้ valuation อดีตมันเคยเทรดกันที่ประมาณสัก PE 30 กว่าเท่าครับปัจจุบันเนี่ยโดน discount ลงมาครึ่งหนึ่งก็เหลือ PE ประมาณสัก 14-15 เท่าเนี่ยผมว่าในภาพรวมแบบนี้ที่ตลาดแบบยังคงแบบไม่ได้แข็งแกร่งมากเนี่ยสัญญาณแบบนี้ก็มันก็สมเหตุสมผลแล้วก็รอวันในเชิงของตัวเซ็ตที่จะกลับมาฟื้นตัวมีความเชื่อมั่นมากกว่านี้ภาพรวมของหน้าหุ้นดีขนาดนี้น่าจะกลับไปเทรดได้สูงกว่าเลเวล20 เท่านะครับ ในภาพระยะกลางก็ผมว่าย่อๆก็ค่อยๆแบ่งไม้ตั้งรับนะครับเหมือนสะสมอะนะครับเหมือนสะสมเหมือนออมเงินออมหุ้นอย่างเงี้ยนะครับผมว่า
อืม <laughs>
ครับ
ก็บอกว่าการออมหุ้นในยุคนี้มันค่อนข้างลำบากแล้วนะฮะหรือว่าประเทศไทยก็ <coughs> สามารถออมได้แต่ที่อื่นออมไม่ได้ละ
ผมว่ามันดูที่ในเชิงของ valuation อย่างแรก
ค่ะค่ะ
ถ้า valuation มันแบบ ถูกมากจริงๆอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความคิดของคนคือผมเรียนอย่างนี้คือในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่ากำไรตลาดนะครับ กำไรของบริษัทจดทะเบียนน่ะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ในกรอบสักประมาณ 80-90 บาทต่อหุ้นนะครับ EPS มันอยู่อย่างเงี้ยครับคือผมว่ามันไม่ได้เหวี่ยงมากมันไม่ได้ไปไหนไกลยังไม่ได้ทะลุร้อยแล้วก็ยังไม่ได้ต่ำกว่า under 80 มากมายในช่วงระยะสั้นแต่ไอ้จุดที่ทำให้ Set Index เนี่ยมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันคือโมเมนตัมของคนนะครับก็คือเรื่องของตัว PE ในวันที่แบบทุกอย่าง สดใสอ่ะก็จะยอมรับการเทรดที่ PE สูงในวันที่แบบทุกอย่างมันแย่ แม้ PE จะถูกมากๆก็ยังมีแต่ข่าวร้ายเนี่ยคนก็จะกลัวในเนี่ยผมก็จะบอกว่าการเบี่ยงขึ้นลงของ PE มันก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นแหละถ้าเกิดวันดีคืนดีที่คนไม่เชื่อมั่นตลาดนั้นๆเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าสนใจก็กดลงมาเรื่อยๆจน PE มันต่ำติดดินนะครับในวันที่เชื่อมั่นมากแม้ PE จะแพงก็จะยอมซื้อแล้วไปขายที่แพงกว่านะครับเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าในวันนี้คือตลาดหุ้นไทยมันอยู่ในโซนของ
อืม
valuation ที่อาจจะไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็สัญญาณของความหวังของคนเนี่ยมันหดหายลงไปเยอะซึ่งจุดเนี้ยดีถ้าเกิดทุกคน bullish กันหมดก็ตลาดนั้นก็ใกล้ดอยอะไรเงี้ยถ้าเกิดทุกคนหมดหวังกันหมดเนี่ยตลาดนั้นก็คือใกล้ bottom นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าภาพรวมมันต่างกันบ้านเราตอนโซนนี้คือคนหมดหวังนะครับแล้วก็เริ่มจะมีทรายของมีความหวังแสดงว่าเนี่ยมันจะผ่าน bottom ขึ้นมานะครับภาพรวมแบบนี้ผมว่าอยู่ในโซนของการ
ฮะเออ
พอที่จะลงทุนได้นะครับสำหรับตัวโมเมนตัมแบบนี้
ค่ะพี่ม่านหัวเราะทำไม พี่ก็หัวเราะแบบมันใช่เลยนะฮะก็คือตลาดจริงๆอ่ะไอ้ กำไรของมันเนี่ยก็คือ80-90นะมันก็อยู่อย่างนี้แต่
มันก็อยู่อย่างนี้แหละ
เออเนี่ยพี่ลืมนึกไอ้ประเด็นนี้ไปเลยนะฮะคุณเพชร เออใช่ว่าตลาดมันทำ80-90เอาแล้วทำไมเราไปติดหุ้นมันแบบไหนอย่างไรเนี่ย ใช่ไหมฮะ จังหวะเนี้ยคือ เอ๊ะแล้วเราต้องดูยังไงฮะคุณเพชรอะไรเงี้ยดู sentiment หรืออะไรอะไรเงี้ย
คือผมเรียนอย่างนี้คือถ้าเกิดดูจาก sentiment น่ะก็ดูจากภาพรวมของตัวถ้าเกิดดูเป็นรายหุ้นแล้วกันนะครับถ้าเกิดดูในเชิงของตัวรายหุ้นเนี่ยก็ดูว่าสัญญาณของตัว
ค่ะ ค่ะค่ะ
หุ้นนั้นๆน่ะมัน price ข่าวร้ายไปเยอะหรือยังนะครับดูง่ายๆจริงๆเราดูจาก
อืม
ถ้าเราดูหุ้นทุกวันดูตัวนั้นทุกวันน่ะจะเห็นน่ะคือบางครั้ง
ค่ะ
เวลามีข่าวร้ายกระแทกกระแทกกระแทกเวลามีข่าวดีก็
อืม
ไม่กล้าที่จะรับรู้คือเปิดขึ้นแล้วก็มีแรงกระแทกแต่ในเชิงกลับกันน่ะถ้าเกิดมันรับข่าวร้ายไปมากๆเนี่ยมันมีข่าวร้ายอีกเนี่ยมันเริ่มซึมละเริ่มแบบไม่อยากจะลงอะไรเงี้ยถ้าเกิด
ค่ะ อืม
แล้วดูจาก bid offer เริ่มมีแรงรับมากขึ้นแต่ในวันที่มันมีข่าวดีนิดหน่อยเนี่ยพร้อมจะขึ้นเลยถ้าเกิดภาพแบบนี้แสดงว่าไอ้หุ้นตัวอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
pattern แบบนั้นหรือ sector แบบนั้นน่ะมันตอบรับปัจจัยร้ายๆเนี่ยไปในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
และอันนี้ค่อยไปดูในเชิงของตัว ตัวเลขจริงๆของมันว่าสัญญาณแบบโมเมนตัมนะครับเทรนด์กำไร มีโมเมนตัมที่ผ่านจุดที่แย่แล้วหรือยังแล้วก็มีจังหวะของการ confirm ถ้ามัน confirm ว่า เทรนด์ของกำไรมันผ่านจุดแย่ๆแล้วแล้วก็ ราคาไม่แพงนักมีปันผลมาแถมอีกเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าปันผลของตลาดหุ้นไทยคืออดีตอยู่โซนสักประมาณ 2-3% นะครับปัจจุบันเนี่ยดึงขึ้นเฉลี่ยสักประมาณ 4% sector ใหญ่หลายๆตัวเนี่ยดึงขึ้นแบบเลเวลไม่ต่ำกว่า 6% ด้วยซ้ำไปกลายเป็นว่าตอนนี้คือปันผลมันก็เป็นจุดหนึ่งในการเหมือน กรอบโซนล่างครับเหมือนกับเป็นภาพของการพยุงโซนล่างไปนิดนึงแต่จริงๆผมไม่อยากเอาปันผลเป็นตัวหลักเพราะว่า ปันผลน่ะถ้าเกิดเทรนด์ของตัวธุรกิจมันไม่ดีอ่ะท้ายสุดมันก็ไม่สามารถที่จะจ่ายปันผลได้อย่างนั้นนะครับก็คงต้องดูหลายๆแง่มุมแต่เทรนด์สำคัญที่สุดคือผมว่าเรื่องของตัวแนวโน้มของผลประกอบการในช่วงของรายไตรมาสต่างๆเนี่ยมันเห็นจังหวะของการที่ผ่านจุดแย่ๆไปแล้วหรือยัง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มองเอาลุกในช่วงถัดไปว่าเฮ้ยปัจจัยที่มันใส่เข้ามาเนี่ยมันพอที่จะมีปัจจัยบวกปัจจัยที่ลบที่กดลงมาเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายหรือยังเกิดภาพแบบเนี้ยมันตอบโจทย์จิ๊กซอว์หมดเนี่ยสัญญาณหน้าหุ้นแบบนั้นผมว่ามันก็ไม่อยากที่จะลงแล้วครับ
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ ก็ลองเอาไอเดียไปดูนะคุณเพชรกับเรื่องราวที่คุณเพชรอธิบายไปนักลงทุนเนาะ จับทิศจับทางกันไปเนาะอ่ะ ก็ อันนี้นักลงทุนก็บอกจริงจริงๆเลยค่ะเพราะว่าหนูติดอยู่ที่ 46% ลอสไปนะฮะ กับ 55% นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ลองดูครับผมว่าโมเมนตัมของตลาดความเชื่อมั่นอ่ะดูง่ายๆคือความเชื่อมั่นผมว่า มันดีขึ้นจากในช่วงแบบสักปี2ปีที่ผ่านมานะครับราคาหุ้นอย่างที่เราเห็นกันพอเอาพูดตรงๆนะคือราคาลงข่าวร้ายเต็มไปหมดครับแต่เวลาราคาขึ้นดัชนีขึ้นเดี๋ยวข่าวดีจะตามมานะครับ
ค่ะ อืมโอเค ก็เข้าใจนักลงทุนไทยนะคุณเพชรสิ่งที่เรามองว่าตลาดหุ้นไทยมันขึ้นมา200จุดเนี้ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่แล้วก็ ยังติดหุ้นกันอยู่ น้อยนะฮะที่จะได้กำไรจาก200จุดที่ขึ้นมาตรงนี้
ใช่ ครับ
ได้ค่ะ เพราะท่านที่ได้200จุดคือคนที่เล่น future เป็นหลักแหละนะคนที่เล่น future แกว่ง percentage ที่เกิดขึ้น แต่มันยาก
คือ
future
ใช่คือคนติดก็อาจจะลดการขาดทุนลงมาบ้างนะครับแต่ถ้าเกิด ส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าติดบนอยู่แล้วครับ เพราะว่าจังหวะขาลงอ่ะ มันกดจนร้องอะครับคือกดจนแบบลึกจริงๆอย่างน้อยเนี่ยขาดทุนครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่า index เนี่ยจากโซน 1,600 1,700เนี่ยลงมาเหลือ1,000เดียวอะนะครับในเนี่ย
ค่ะ
หน้าหุ้นพอร์ตก็จะมีเวลา index ลงเท่าไหร่เนี่ยหรือว่าขึ้นเท่าไหร่เนี่ยฝั่งของตัวราคาหุ้นมันจะสูงกว่านั้นนะครับ
อืม
มากกว่านั้นเป็นความเร่งนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะในภาพรวมแต่ อย่าเพิ่งท้ออ่ะผมว่าท้ายสุดคือ
อืม
ถ้าเกิดลงทุนแล้วไม่เคยเจ็บเลยอันนั้นแสดงว่าฟลุกครับในเนี้ยผมว่า เจ็บบ้างทีแต่ว่าเจ็บต้องเอามาเป็นประสบการณ์แล้วก็ดูว่าเรา ลงแบบไหนมันคือเจ็บไงนะครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนา ขึ้นไปอีกช็อตหนึ่งแล้วก็เรียนรู้ครับเรียนรู้หาข้อมูลว่าตอนนี้ต้องบอกว่านักลงทุนเก่งมากขึ้นเครื่องมือต่างๆก็เยอะมากขึ้นในเนี้ย
เออ อืม
ถ้าเกิดไม่ทันน่ะคือหยุดอยู่กับที่อ่ะมันก็จะแพ้ เพื่อนๆนะครับเพราะต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นมันคือ การสู้กันระหว่างคนกับคนนั่นแหละนะครับไม่ได้สู้กับใคร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถูกใจกันเลย อาไม่เจ็บเลยนะมันฟลุกใช่เทรด10ครั้งฟลุกแค่1ครั้ง <laughs> ค่ะอะขอบคุณมากเลยนะคะคุณเพชรขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็น เรื่องราวที่ เราก็เก็บเกี่ยว ข้อมูลแล้วก็